สวัสดีครับ ผมพลไทยคมออโต้คาร์ กลับมาอีกครั้งนะครับกับในช่วงผมว่ามันน่าซื้อ วันนี้จะขอนำเสนอเจ้า เอส ยู วี คันหนึ่งนะครับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูกันนะครับว่าทำไมมันถึงน่าซื้อ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับ เป็นโครงสร้างยานยนต์ใหม่นะครับ ที เอ็น จี เอ ซับแรงกระแทกดี เกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ ครับและคันนี้นะครับก็โครงสร้างเดิมหมดทุกจุดนะครับ สีเดิมหมดรอบคันไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะครับ คานเดิมหมดซอกเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ Toyota เคลมไว้ว่า สิบห้า กิโลลิตรนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ ล้อคันนี้นะครับมาด้วยล้อขนาดยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง กิโลแล้วนะครับ สภาพป้ายแดงมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี Cruise Control ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Airbag เจ็ด จุดเลยนะครับ รุ่นนี้ เทียบเท่าตัวไฮบริดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีน ตัวนี้ออกแบบมารองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ลงมาในส่วนแอร์นะครับ ก็สามารถปรับอุณหภูมิ ได้เลยนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับมาพร้อมด้วยเกียร์เจ็ด speed เราสามารถตบเป็นเกียร์ manual ได้เลยนะครับขึ้นลงได้ แซงได้ดั่งใจเลยนะครับ สำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับก็ถูกกว่าป้ายแดงแสนกว่าบาทเลยนะครับขอเสนอราคาขายที่ แปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อนง่ายๆสบายๆที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้กับไทยคมออโต้คาร์ผมว่ามันน่าซื้อ พบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ